Hello, good evening. <laughs> มาแล้วค่ะ I'm late. Sorry. ขอโทษนะคะ มาช้านะ โอเค มาถึงเราก็เรียนเลยละกันนะคะ เอ่อวันนั้นปิ๊กบอกว่าปิ๊กจะมาสอนเรื่องเวลาถูกไหมคะ เวลา เอ่อเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ย หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเรียนมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจสักที วันนี้จะมีกรณีตัวอย่าง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ใช้เวลาไม่มากนะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากนะคะ แล้วปิ๊กก็จะมาบอกเออคำศัพท์เกี่ยวกับเเรื่องเวลาด้วยนะคะนะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายท่านเลยนะคะ โอเค นะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ ประโยคที่ใช้ถามเวลากันในภาษาอังกฤษก็คือประโยคที่หนึ่งก็คือ What is the time นะคะ What is the time มันจะเป็น time นะคะออกเสียงนี้ time นะ โอเค ถ้าพูดเร็วๆก็คือ What's the time นะคะอ่าแล้วก็ประโยคที่สอง What time is it นะคะ What time is it นี่คือเป็นประโยคที่ใช้ถามว่าตอนนี้กี่กี่โมงแล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นั่นเองนะคะอ่าในนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ เวลานะคะ คำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ minute นะคะ จริงๆมันก็คือ minute นั่นแหละ แต่เวลาพูดเร็วๆก็กลายเป็น minute นะคะ แปลว่านาทีนะคะคำที่สอง second second มี the ด้วยนะคะ แปลว่าวินาทีนะคะคำที่สาม hour นะคะ hour ไม่ไม่ออกว่า hour นะคะ จะเป็นไม่ออกเสียงตัว h นะคะ จะเป็น hour เลยนะคะ แปลว่าชั่วโมง โอเคนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ clock clock นะ แปลว่านาฬิกานะคะ แล้วก็ watch watch แปลว่านาฬิกาพกพานะคะ wrist wrist แปลว่าข้อมือนะคะ ถ้าบอกว่านาฬิกาข้อมือก็คือ wrist watch นะคะ wrist watch นะ wrist Watch เอามารวมกันนะคะคำนี้กับคำนี้มารวมกันนะคะก็จะกลายเป็นนาฬิกาข้อมือนะคะคำต่อไป midday นะคะ midday แปลว่าเที่ยงวันนะคะ midday เที่ยงวันต่อไป midnight นะคะ midnight แปลว่าเที่ยงคืนนะคะ เอ เอ็ม มีใครงงบ้างคะว่า เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม ใช้ยังไงโอเควันนี้จะมาเล่านะคะ เอ เอ็ม นะคะแปลว่าคือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ แทนเวลาก่อนก่อนเที่ยงนะคะก่อนเที่ยงวันนะคะ เอ เอ็ม คือปิ๊กก็ถามเพื่อนแล้วว่า เอ เอ็ม น่ะมันย่อมาจากอะไรเขาก็เลยบอกว่าเอ่อ no one want to know that นะเขาบอกว่าไม่มีใครอยากรู้หรอกเขาใช้ เอ เอ็ม กันอย่างเดียวนะคะ <laughs> คือแบบกลายเป็นว่าใช้ เอ เอ็ม โดยที่ ขนาดคนที่เป็นเจ้าของภาษาก็ยังไม่รู้เลยนะว่าว่า เอ เอ็ม อ่ะมันคืออะไรนะคะแต่จริงๆมัน มันคือมันมีนะมันมีนะคะ แต่เห็นเพื่อนบอกว่ามันไม่สำคัญก็เลยไม่เอามาพูดนะคะ <laughs> โอเคนะคะ อ่ะเอาเป็นว่า เอ เอ็ม ใช้ก่อนเที่ยงนะคะส่วนอันที่สอง พี เอ็ม นะคะ พี เอ็ม ก็คือใช้หลังเที่ยงนะคะอย่างสมมติว่าบ่ายโมงเนี่ยเราก็พูดว่า หนึ่ง พี เอ็ม นะคะสมมติว่าอ่าอืม เอ่อเดี๋ยวจริงๆนะคะก็คือ ช่วงตั้งแต่ตีหนึ่ง ถึงก่อนเที่ยงวันเนี่ยนะคะช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงหลังถึงก่อนเที่ยงวันเนี่ยนะคะใช้ เอ เอ็ม นะส่วนหลังเที่ยงวันถึงก่อนเที่ยงคืนเนี่ยใช้ พี เอ็ม โอเคนะอ่า โอเคทีนี้จะมา จะมาบอกวิธีการบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะเอาตั้งแต่ ตรงเลยนะคะเวลาบอกเอ่อบอกเวลาตรงสมมุติว่า สมมุติว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้วกันเนาะสมมุตินะคะอ่าบ่ายโมงเราก็พูดว่า it's one o'clock now นะคะ it's one o'clock now สมมุติว่าต้องการระบุว่าบ่ายโมงก็คือ it's one o'clock in the afternoon นะคะ it's one o'clock in the afternoon อืม โอเคนะคะ หรือถ้าเป็นตีหนึ่งก็คือ it's one o'clock in the night นะคะโอเคนะ หรือ it's one o'clock at night ก็ได้นะคะ โอเคต่อไปนะคะ เอ่อบ่ายโมงห้านาทีเราจะพูดว่าไงเป็นภาษาอังกฤษนะคะผ่านบ่ายโมงมาแล้วห้านาทีดีกว่านะคะผ่านบ่ายโมงมาแล้วห้านาทีเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นประโยคนี้ It's five minutes past one now five minutes ก็คือห้านาที past แปลว่าผ่านมาแล้วนะคะ It's five minutes past one now ก็คือประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยว่า ผ่านบ่ายโมงมาแล้วห้านาทีนะคะแต่จริงๆจริงๆเราจะพูดง่ายๆแบบ one five ได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่า เออเรา เราจะนึกถึงเวลาที่คุณครูเขาออกข้อสอบที่โรงเรียนถูกไหมคะ เขาจะไม่ออกแบบนั้นไง ไม่ออกแบบง่ายๆ เขาจะออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ ปิกก็เคยพูดเอ่อเคยบอกเวลาแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ แล้วบางทีเพื่อนเขาเขาเขาก็แกล้งเรา แบบว่าเหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด เราก็เลยพูดประโยคนี้ออกไป เขาก็เลยเข้าใจเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเขาแกล้งถามเราอะไรเงี้ยว่ากี่โมงแล้วตอนเนี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็พูดแบบว่าอย่างสมมติว่าบ่ายโมงยี่สิบอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า one twenty อะไรเงี้ยเขาก็ทำเป็นเหมือนไม่เข้าใจอะไร เราก็เลยบอกว่า it's twenty past one เขาเข้าใจนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะอ่า อันนี้ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ it's five นะ it's five minutes past one now ก็คือผ่านบ่ายโมงมาแล้วห้านาทีนะคะ ประโยคที่สอง it's ten minutes past one now ก็คือผ่านบ่ายโมงมาแล้วสิบนาทีนะ อันที่สามอ่า it's quarter นะ it's quarter past one now ให้ให้คุณจำไว้เลยนะคะว่า quarter เนี่ย แปลว่าสิบห้านาทีนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือ ผ่านบ่ายโมงเห็นไหมคะ ผ่านบ่ายโมงมาแล้วสิบห้านาทีนะคะ past หมายถึงอดีตนะ ผ่านมาแล้วสิบห้านาที โอเค ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไป it's twenty minutes it's twenty minutes past one now อันนี้คืออะไรคะ เมื่อกี้อะไรนะ ผ่านบ่ายโมงบ่ายโมงตรง แล้วก็ผ่านบ่ายโมงมาแล้วห้านาที แล้วก็ ประโยคอันต่อมาก็คือผ่านบ่ายโมงมาแล้วสิบนาที ต่อมาก็คือผ่านบ่ายโมงมาแล้วสิบห้านาทีถูกไหมคะ แล้วก็ อันนี้ก็ต้องเป็นผ่านบ่ายโมงมาแล้วยี่สิบนาทีนะคะ twenty minutes นะคะ It's twenty minutes past one now อืม ต่อไปนะคะ ผ่านผ่านบ่ายโมงมาแล้วยี่สิบห้านาที จะพูดว่า It's twenty-five minutes past one now ถ้าสมมุติมันเพิ่งผ่านมา ยี่สิบสอง นาทีแหละ เราก็พูดว่า it's twenty-two minutes past one now เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ แต่ก็มันจะมีกรณีบางคนที่แบบว่า จำนวนตัวเลขหนึ่งถึงร้อยก็ยังไม่ได้เลยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะมาทยอยสอนนะคะ ปิ๊กมีเทคนิควิธีการจำนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ วิธีการจำเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยทำยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องแบบว่าใช้เวลาท่องซะยืดยาวอะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องนะ เรามีเทคนิคนะ โอเค ต่อนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี่แล้วเนาะ อันนี้ ยี่สิบห้า นาทีผ่านบ่ายโมงมาแล้วนะ ผ่านบ่ายโมงมาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีขอโทษนะ It's twenty-five minutes past one now นะคะ ผ่านบ่ายโมงมาแล้ว ยี่สิบห้า นาที อ่าต่อไป It's half It's half past one now ก็คือ ผ่านบ่ายโมงมาแล้วครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็คือ สามสิบ นาที ถูกไหมคะชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเขาใช้คำว่า half นะคะ ถ้าเป็นอังกฤษก็คือ half ถ้าเป็นอเมริกันก็คือ half โอเคนะคะ อันนี้ถ้าเป็นอังกฤษก็คือ past ถ้าเป็นอเมริกันก็คือ past โอเคนะคะ มีสถือด้วยนะคะ past อ่าต่อไป พอถึงครึ่งปุ๊บนะจำไว้เลยนะว่าเขาใช้ past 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 มาจนถึงครึ่งนะคะสามสิบนาทีนะคะ พอครึ่งหลังนะคะเขาจะเปลี่ยนจาก past เป็น to โอเคไหม ต่อไปเขาจะพูดว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงบ่ายสองเห็นไหมคะ อีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงบ่ายสองอ่า It's twenty-five minutes to two now เห็นไหมคะอีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงบ่ายสองเห็นไหมใครไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ เข้าใจเลยนะคะ ต่อไปก็คืออะไรคะ อีก ยี่สิบ นาทีจะถึงบ่ายสองอ่า ก็เป็นอะไรนะ It's twenty minutes to two now เห็นไหมอีก ยี่สิบ นาทีจะถึงบ่ายสอง to แปลว่าถึงนะคะ ส่วนอดีตคือ past โอเคนะ อ่า ต่อไป โอเคนะคะอ่า ต่อไปนะคะ เมื่อกี้อีก ยี่สิบ นาทีจะถึงบ่ายสองใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็นอีก สิบห้า นาทีจะบ่ายสองเห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็น It's a quarter to two now นะคะ It's a quarter to two now อีก สิบห้า นาทีจะถึงบ่ายสอง เมื่อกี้พูดไปแล้วว่า quarter แปลว่า สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่า หนึ่ง ใน สี่ หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ อ่าต่อไป อีก สิบ นาทีจะถึงบ่ายสอง It's ten minutes to two now นะคะ ต่อไปก็อีก ห้า นาทีจะถึงบ่ายสองก็คือ It's five minutes to two now ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนจาก to เป็นเอ่ออันนี้คือสมมุติว่าหนึ่งสมมุติว่าบ่ายโมงนะคะ สมมุติว่ามันมันมันไม่ใช่บ่ายโมงล่ะ มันไม่ใช่บ่ายโมงก็เปลี่ยนจำนวนตัวเลขข้างหลังนะคะอย่างสมมุติว่าตอนนี้อ่าตอนนี้คือ สี่ทุ่มยี่สิบหกถูกไหมคะ บ้านเราจะพูดว่าสี่ทุ่มยี่สิบหกหรืออ่าภาษาไทยจริงๆก็คือยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีถูกไหมคะอ่าแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือสิบโมงยี่สิบหกนาที แต่มันเป็นมันเป็นตอนกลางคืนก็คือ is uh twenty-six minutes past ten ถูกไหมคะ is twenty-six minutes past ten นะคะคือก็รู้อยู่แล้วว่ากลางวันหรือกลางคืนถูกไหมคะอ่า <laughs> ถ้าสมมติว่าอยากระบุว่าเป็นกลางคืนก็คือ in the evening ก็ได้นะ at night ก็ได้นะ หรือจะพูดสั้นๆ พูดง่ายๆ แต่อันนี้คือจะเป็นวิธีการเรียนแบบสิ่งที่เราจำไม่ค่อยได้นะ แต่จริงๆ ในชีวิตจริงเนี่ย เราพูดว่า is ten is is ten seventy-six ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ is ten เอ่อโทษที is ten twenty-seven อย่างนี้นะคะสิบสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนะคะ คือสาเหตุที่คนไทยจำไม่ค่อยได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรานะพูดว่าเอ่อสมมุติว่าเอ่อหนึ่งทุ่มอย่างนี้ใช่ไหมของเขาก็จะมันก็จะเป็นเลขเจ็ด is seven o'clock seven o'clock in the evening นะส่วนสองทุ่มก็จะเป็น is eight o'clock เวลาบอกบอกเวลาตรงนะคะไม่มีไม่มีเศษนาทีก็คือใช้คำว่า o'clock โอเคนะคะอ่ะอ่ะลองมาไล่ดูนะคะ ลองมาไล่ดู ตีหนึ่งคือ one o'clock ถูกไหมคะอ่าตีสอง two o'clock อ่าตีสาม three o'clock in the morning แล้วนะ one o'clock in the morning คือตีหนึ่งเขาก็นับเป็นเช้าแล้วนะ เพราะว่าหลังจากเที่ยงคืน เที่ยงคืนคืออะไรนะคะ เมื่อกี้ก็คือ midnight ถูกไหมคะ It's one o'clock in the morning ตีหนึ่งนะตีสอง It's two o'clock in the morning นะคะตีสาม It's three o'clock in the morning อ่าตีสี่ It's four o'clock in the morning นะคะตีห้า It's five o'clock in the morning อ่าแล้วก็ It's six o'clock in the morning. It's seven o'clock in the morning. It's eight o'clock in the morning. It's nine o'clock in the morning. It's ten o'clock in the morning. อ่า eleven o'clock in the morning แล้วก็ twelve o'clock ก็คือเที่ยง ถูกไหมคะ หรือเราจะพูดบอกเพื่อนว่า it's midday ก็ได้นะ at noon ก็ได้นะ noon แปลว่าเที่ยงนะ noon n o o n เนี่ยนะคะ แปลว่าเที่ยง ส่วน afternoon after แปลว่าหลังถูกไหมคะ afternoon ก็คือหลังเที่ยง อ่า แปลตรงตัวเลยแปลว่าหลังเที่ยง แต่บ้านเราเรียกว่าบ่าย ถูกไหมคะ อ่า คือมันมีคำศัพท์บางอย่างที่เราไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้าง ค่อนข้างสับสนสำหรับคนไทยนะคะ โอเค เมื่อกี้เราถึงเที่ยงแล้วใช่ไหมคะอ่าบ่ายโมงเราก็พูดว่า เอ่อ one p m ก็ได้นะคะ ช่วงบ่าย one p m หรือว่า is one o'clock in the afternoon ก็ได้นะคะเราจะพูดว่า one p m ก็ได้ บ่ายสอง two p m บ่ายสาม three p m four p m อ่า five p m หรือว่า five o'clock in the in the afternoon ก็ได้นะคะเอ่อ พอคือถ้าเป็นหกโมงเย็นเขาก็ใช้ evening แล้วนะคะอ่า it's uh it's six o'clock in the evening หรือว่า it's six p m ก็ได้นะคะ พูดอันไหนก็ได้นะคะ it's six เฉยๆก็ได้นะคะอ่าคือแบบ เวลาเราพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้เนี่ย เราจะมีความกังวลถูกไหมคะกังวลว่ามันอาจจะพูดผิดพูดถูกแต่ถ้าเราพูดพูดได้แล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มแบบเฮ้ยสบายสบายเฮ้ยพูดอันไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากเป็นทางการหน่อยก็ต้องพูดแบบเมื่อกี้ที่ปิ๊กสอนไปตอนแรกนะคะ อ้อวันนี้เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้พูดไปจบแล้วเนาะเอ่ออ๋อขอแทรกนิดนึงนะคะ วันนี้มีผู้ปกครองผู้ปกครองนะคะ มาถามโทรมาถามว่า เรียนกับปิ๊กเนี่ยเรียนที่ไหนนะคะ บอกอีกทีหนึ่งนะคะว่าเรียนที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะปิ๊กปิ๊กมีโรงเรียนสอนภาษาอยู่ที่นี่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็คือเดี๋ยวให้ไว้นะคะอ่ะอ่ะโอเคบอกตอนนี้เลยนะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะคะ อันนี้คือเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของปิ๊กนะคะ ที่คุณสามารถโทรมาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการเรียนได้ ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆเดี๋ยวปิ๊กจะให้ไว้นะคะ กับวิดีโอนี้นะคะ โอเค ปิ๊กมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามได้นะ ชื่อว่า Sirithanee ไวแสน แต่เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวปิ๊กจะพิมพ์ไว้ให้อีกทีนะคะ โอเค อ่ะ เอ่อ แล้วก็ผู้ปกครองก็เลยถาม อีกว่าเรียนกับปิ๊กเนี่ยเรียนกับเจ้าของภาษาเลยไหมนะคะอยากจะบอกอยากจะบอกผู้ที่กำลังสนใจเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แต่เอ่อเริ่มต้นเพิ่งจะหัดเรียนใหม่หรือว่าคือคุณพื้นฐานคุณยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติเลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงนะแต่ถ้าคุณจะเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติที่ อยากจะเรียนจริงๆ ก็คือคุณต้องเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติที่เขาสามารถพูดภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยถูกไหมคะ ไม่เข้าใจเลยไม่มีคำศัพท์ไม่มีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวเลย คืออาจจะมีแหละแต่ว่ามีไม่มากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อืม แล้วอาจารย์ชาวต่างชาติคนนั้นไม่สามารถพูดภาษาไทยได้อย่างเงี้ย เวลาคุณมาเวลาคุณไปเรียนถูกไหมคะ เราก็พูดไม่ได้ อาจารย์ก็พูดไทยไม่ได้ เราก็พูดอังกฤษไม่ได้ เวลาไปเรียนคุณจะมีความรู้สึกเลย ใครเคยเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติที่โรงเรียนบ้างแล้วแบบไม่รู้เรื่องเลยกลายเป็นวิชาที่แบบน่าเบื่อสุดๆอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อปิ๊กเคยเป็นนะตอนปิ๊กอยู่มัธยมนะคะแบบ ช่วงนั้นเป็นตอนเดินเรียนถูกไหมคะเปลี่ยนห้องเรียนอะไรเงี้ยพอถึงชั่วโมงอาจารย์ชาวต่างชาติทีไรนะนัดกับคือเพื่อนนัดกันนะคะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะเดินช้าๆหน่อยกูไม่อยากเข้าชั่วโมงอาจารย์ชาวต่างชาติแม่งกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยประมาณเนี้ยค่ะ นะ พอดีตอนนั้นปิ๊กเรียนที่เอ่อโรงเรียนมัธยมด่านสำโรงนะคะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะก็จะเป็นทำนองนั้นนะคะอาจารย์ชาวต่างชาติเขาก็ เขาก็จะมาแบบว่า ตรงต่อเวลาถูกไหมคะแต่ว่าเราก็ <laughs> กว่าจะไปถึงห้องอาจารย์นะคะก็แบบปาเข้าไปที่แบบ ครึ่งชั่วโมงหรือเหลือเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นอะไรเงี้ยนะก็แบบไม่รู้เรื่องนะถึงแม้อาจารย์เขาจะสอนแบบง่ายๆแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ นั่นแหละคืออันนี้คือแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่นะคะให้คุณไปเรียนกับอาจารย์ชาวไทยก่อนที่เขาแบบเออ สำเนียงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบเขาแบบ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะประมาณนั้นนะคะ ก็คือขอให้มีคลังคำศัพท์บ้างอ่ะขอให้ชินกับสำเนียงของชาวต่างชาติบ้างถ้าสมมุติว่าไปเรียนกับอาจารย์ชาวไทยที่ที่สำเนียงเขายังไม่ ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ก็ เออเขาก็ควรที่จะให้คุณเนี่ยได้ยินได้ฟังสำเนียงของ ชาวต่างชาติที่แบบเป็นเจ้าของภาษาบ้างนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจเวลาที่คุณสื่อสารกับอาจารย์ชาวต่างชาติอีกทีโอเคไหมคะเพราะว่าค่าเรียนภาษาเนี่ยคือบอกตรงๆว่าแพงนะคะแพงจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ย เรียนกับอาจารย์ชาวไทยแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนกับเด็กที่เพิ่งเกิดแล้วแบบ หัด ตั้งไข่หัดเดินอะไรเงี้ยพอคุณเดินได้คือคุณเรียนกับอาจารย์ชาวชาวไทยจนกระทั่งแบบเหมือนกับเด็กที่เดินได้แล้วเนี่ยพอคุณจะไปหัดวิ่งอ่ะคุณค่อยไปเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติอีกทีมันจะประหยัดตังค์กว่าเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนก็ได้นะเรา สามารถเรียนผ่าน YouTube ผ่านการดูหนังผ่านการฟังเพลงอะไรเงี้ยที่เป็น soundtrack นะคะหรือเราสามารถมีเพื่อนนะคะชาวต่างชาติเดี๋ยวนี้คือแบบ คือมันเป็นโลกที่เปิดกว้างอะนะมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่า อืมคือเอาง่ายๆสมัยมันมีอินเทอร์เน็ตนะคือถ้าเราจะมีเพื่อนที่แบบ เป็นชาวต่างชาติเป็นเจ้าของภาษาเลยก็ได้นะคะแล้วเขาก็ยินดีที่จะสอนภาษาของเขาให้เรานะคะโดยที่เขาไม่คิดตังอะไรเลยนะแต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมี คลังความรู้ภาษาอังกฤษอยู่บ้างนะคะจึงจะสามจึงจะ พอไปได้อะเอาง่ายๆนะแล้วทีนี้พอคุณพอคุณได้นิดหน่อยแล้วคุณก็จะไปเลยนะคุณก็จะเก่งเลยนะ โอเคนะอันนี้คือเทคนิคนะคะแล้วก็วิธีการประหยัดตังค์นะ อ่า โอเค อ่ะตอนนี้ปิ๊งมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการทักทายนะคะแต่ละช่วงเวลาของวันมามาบอกด้วยเพราะว่าเอ่ออาจจะมีบางท่านที่ยังงงๆอยู่นะคะว่า ตอนเช้าเราจะพูดว่าสวัสดียังไงตอนบ่ายเราสวัสดียังไงแล้วก็ตอนเย็นสวัสดียังไงนะคะแล้วก่อนนอนสวัสดียังไงอะไรเงี้ยโอเคพูดต่อเลยนะคะ ตอนเช้าก็คืออะไรคะ ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษก็ good good เลยนะถ้าเป็นอเมริกันก็คือ good เราเป็นคนไทยเราก็รวมกันเลยนะ <laughs> กลายเป็น good morning นะสวัสดีตอนเช้าต่อไป good afternoon นะ good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะคะ โอเค good afternoon คือภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาที่แบบ เขาเรียกว่าภาษาอะไรนะ เอ่อ street straight นะคะ straight language เพราะฉะนั้นคือภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะ มีวรรณยุกต์ไหนก็ได้นะคะอย่างเช่นคำว่า man ที่เป็นผู้ชายเนี่ย man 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 อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะคือไม่ฟิกตายตัวเหมือนภาษาไทยที่แบบต้องเป็นวรรณยุกต์นู่นนั่นนี่แต่จริงๆภาษาไทยก็ อืมถ้าเราใส่อารมณ์เข้าไปมันก็ มันก็เปลี่ยนแปลงโทนได้เหมือนกันเนาะนะคะ เราคือมันมันไม่เหมือนกันน่ะ ลักษณะของภาษานะคะ โอเคต่อนะคะ อ่า สวัสดีตอนค่ำนะคะตอนค่ำก็คือ หกโมงเย็นนะคะไปจนถึง ไปจนถึง เอ่อ ก่อนเที่ยงคืนนะคะไปจนถึงก่อนเที่ยงคืนได้หมดนะคะ good evening นะ good good evening นะคะไม่พูดว่า evening นะคะเราจะพูดว่า evening นะคะ good evening โอเคนะคะ คำต่อไปนะเวลาก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะเราพูดว่า good night good night นะคะคำนี้จะจะเขียนติดกันก็ได้นะคะจะเขียนแยกกันก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มีคำทักทายอีกนะคะก็คือ hello hello hi hello ก็สุก็ถือว่าสุภาพอยู่นะคะแต่ว่า good morning good afternoon good evening พวกนี้จะสุภาพกว่านะคะแล้วก็ hi ก็เป็นการทักทายแบบสุภาพอยู่นะคะ เอ่อแต่ส่วนมากเขาจะนิยมใช้กับคนที่คุ้นเคยซะมากกว่านะคะ ส่วน hey เนี่ย ส่วน hey เนี่ยไม่สุภาพนะคะพยายามอย่าไปใช้กับคนที่เราไม่รู้จักนะ hey เนี่ยก็เอ่อเหมือนคือปิ๊กปิ๊กถามเพื่อนว่าแล้วเอ่อ what เอ่อ What are the difference the differences about three words ประมาณนี้ค่ะเออก็คือสามคำนี้มันต่างกันยังไงนะเขาก็เลยบอกว่า hello เนี่ยก็ถือว่าสุภาพนะ hi ก็ถือว่าสุภาพ ส่วน hey เนี่ย hey is for horse เขาเขาพูดอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่า hey เนี่ยเอาไปทักทายม้าเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า ก็คือใช้กับสัตว์อะเอาง่ายๆนะ โอเคนะ เออแต่จริงๆคือจะคนหรือสัตว์ก็นะก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ก็จะ say say hi กับสุนัขที่บ้านก็ hi ดีกว่านะคะเออ hey นี่ก็คือนะไม่สุภาพนะคะ impolite หรือว่า impolite หรือว่า not polite นะคะ impolite นะคะไม่สุภาพนะคะ โอเค ถ้ามาสายจะพูดว่าไง ถ้ามาสายเหมือนปิ๊กเนี่ยมาสายนะคะปิ๊กจะบอกว่า I'm late I'm late I'm late I'm very sorry <laughs> นะ ต้องขอโทษจริงๆ มาสายนะ ประมาณนี้นะคะ เออ เอาไปใช้นะเออแล้วก็มีอีกนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเวลานะคะ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขสิบสองไหนมีใครบ้างที่ยังไม่ได้ <laughs> โอเค ออกเสียงตามเลยนะ one two three four five six seven eight nine ten eleven บางคนอาจจะออกว่า eleven นะ แต่จริงๆคือมันคือ eleven นะคะ twelve โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือประโยคที่จะบอกว่าฉันจะไปแล้วนะ it's time it's time to go now นะคะ แล้วก็ say goodbye นั่นเองนะคะ แต่ว่าปิ๊กยังพูดต่ออยู่นะคะ อืม เอ่อ ปิ๊กได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะคะว่าคอร์สภาษาอังกฤษของปิ๊กเนี่ย ที่กำลังจะจะกำลังจะเปิดสอนเนี่ยนะคะ ก็จะมีเอ่อประมาณสองคอร์สก่อนนะคะ คอร์สคอร์สแรกก็คือสำหรับคนที่ต้องการเรียนสนทนาอย่างเดียวส่วนอีกคอร์สหนึ่งคือสำหรับผู้ใหม่เลยนะคะ คนที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ในด้านของไวยากรณ์ ถามว่าไวยากรณ์สำคัญไหมเคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าสำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าคุณก็คือเหมือนเหมือนเราพูดภาษาไทยอะค่ะ เหมือนเราไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย เราพูดได้ไหมเราก็พูดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราได้เรียนไวยากรณ์เนี่ย มันจะทำให้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยยกระดับมากขึ้น คุณนึกออกไหมอ่า คุณนึกภาพออกอยู่เนาะ ก็คือเหมือนกับ เอาง่ายๆอ่ะมีการศึกษา โอเคนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่ออยากจะให้ติดตามนะคะ คือคอร์สคอร์สที่ปิ๊กจะเปิดสอนนี้ก็คือไม่แพงนะคะ อืม โอเค เรามีเรามี choice choices นะคะ ให้คุณเลือกนะคะ โอเค เดี๋ยว เอามาเล่าต่อคราวหน้าละกันนะคะ รายละเอียดคือ คือประมาณว่าคอร์สที่ปิ๊กเตรียมไว้เนี่ยสำหรับคนที่แบบ ใหม่จริงๆเลยนะคะ คือแบบ อยากจะอยากจะเริ่มใหม่นะคะ อยากจะเริ่มเรียนตั้งแต่ง่ายๆเลยนะ แล้วก็อันอันที่ปิ๊กบอกว่าพูดได้ตั้งแต่ห้านาทีที่เริ่มเรียนเนี่ยคือตั้งแต่แบบง่ายๆเลยนะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า เออเฮ้ยฉันค้นพบแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนหลักสูตรที่ปิ๊กเคยไปเรียนมานะคะเฮ้ยฉันฉันค้นพบแล้วภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยพอคุณจบจากจบจากชั่วโมงเรียนนั้นๆนี่คุณจะมีความสุขมากมีความรู้สึกเหมือนกับว่าหันไปทางไหนก็เหมือนแบบ เหมือนเราเจอคนเหมือนเราเอ่อค้นพบหนทางนั้นแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิ๊กอยากปิ๊กเนี่ยอยากจะส่งต่อความรู้สึกนั้นเนี่ยให้คุณนะคะโอเคนะคะ ถ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะคือจะได้เปิดสอนนะคะเดี๋ยวจะมีราคาเอ่อราคาให้คุณแบบว่า ช่วงโปรโมชั่นเนาะเขาเรียกว่า เออ ถ้าภาษาไทยก็คือ early bird นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ เออ early นะ early bird นะราคาที่แบบว่า นั่นแหละนะคะ <laughs> โอเควันนี้ ไปแล้วนะคะ It's time it's time to go now. Bye bye.